ทุกคนเกิดเรื่องใหญ่แล้ว เรื่องใหญ่ไปปะ เรื่องใหญ่เกิน อันนี้ก็เล่นใหญ่เกิน โอเคทุกคนสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมเพิ่งเจอเหตุการณ์ที่แบบว่า แปลกประหลาดมาก ตอนแรกว่าจะทำคลิปเกี่ยวกับตัว Library Node.js นะครับ ก็เลยให้เจ้า ChatGPT นะครับ ขออ่าขอ สามร้อย Library ที่เป็นแบบว่าที่เราควรรู้จักอะไรอย่างนี้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็แบ่งเป็นหมวดหมู่นะครับ ทีนี้พอเข้ามาปุ๊บ บนบนเขาเรียกอะไร บน Google Chrome มันไม่ขึ้นนะทุกคนมันไม่ขึ้นแบบจริงๆมันตอบมาแล้วนะ แต่ว่ามันไม่ขึ้น ทีเนี้ยถ้าเราไปดูในตัวอ่า iPhone นะครับ คือผม Account เดียวกันนะ ทีเนี้ยใน iPhone อ่ะ มันขึ้น งงปะ คือ Chat History ใน iPhone อ่ะ ขึ้น เดี๋ยวนะ ขอค้นหา ChatGPT นี่ แล้วก็ตัว History ก็คืออันนี้ เนี่ย ผมถาม ChatGPT ไป แล้วเจ้า ChatGPT มันตอบมาในใน mobile แต่ว่าในคอมก็คืออันเดียวกันเลย Account เดียวกัน แต่ไม่โชว์ ทีเนี้ยผมก็เลยแบบพิมพ์แชทถามตัว Google เนาะ แล้วก็มีตัว Gemini เนี่ย Gemini บอกว่าให้เราลองอ่า log out and check in ใหม่ หรือไม่ก็แบบ clear cache อะไรเงี้ยครับ เดี๋ยวผมจะลอง log out ซึ่งมันก็ไม่สามารถ log out ได้ เพราะว่าลองไปแล้ว สามสี่ รอบมันมันไม่ได้นะครับ เหลือท่าไม้ตายสุดท้ายแล้วก็คือเราจะ clear cache นะครับ ก็คือตรงนี้กด empty cache and hard reload ตูมหวังว่าสิ่งที่เรา search ไว้มันจะไม่หายนะทุกคน ซึ่งมันก็ไม่มี ทำไงอ่ะ คุกกี้ มีคุกกี้ปะ คุกกี้มี delete all มี แล้วก็ empty cache and hot reload ใหม่ หายไปแล้ว session เราได้หายไปหมดทุกอย่าง เมื่อกี้ผมเคลียร์คุกกี้ไปนะครับทุกคน ทีนี้เราลองล็อกอินใหม่อีกรอบหนึ่ง คือเมื่อกี้ถ้าไม่เคลียร์คุกกี้มันล็อกอินใหม่ไม่ได้ด้วยนะ อันนี้ล็อก sorry I เข้าผิดบัญชี เราต้อง continue with Gmail นะครับ แล้วก็ sign in with Gmail ไป ปึ้ง หวังว่ามันจะไม่หายนะทุกคน หายปะ หายปะ ห้าสี่สามสอง ไม่ขึ้นอ่ะ ทำไง เราลองเข้าผ่าน Safari ดูไหม เผื่อจะได้เปลี่ยนเบราว์เซอร์นะ แล้วก็ล็อกอิน login with Google เราก็ใส่ Account เราลงไป ได้ไหมเนี่ย ลุ้น ปึ๊บ เอ้ย ขึ้น ทุกคน ขึ้นแล้ว แสดงว่าอาจจะเป็นที่ Google Chrome แล้วอีน้อง Google Chrome ผมเป็นอะไรเนี่ย อ่ะ เอาเป็นว่าเปลี่ยนเบราว์เซอร์แล้วชีวิตจะดีขึ้นทุกคน ไปแล้ว บ๊ายบาย